วันนี้ต้อมพาเพื่อนๆมากินนอกสถานที่นะคะทุกคน มากินส้มตำไก่ย่างนะคะ ที่น้ำตกแม่กลาง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เนาะ เราไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ ท่านไหนชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้ต้อมจะพามาเที่ยวน้ำตกแม่กลางนะคะ ทุกคน นะ เราไปดูกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคนมาเที่ยวน้ำตกแม่กลางกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าสั่งอะไรกินกันบ้างนะคะ บรรยากาศดีมากเลย นี้เรามากินมันฝรั่ง มันฝรั่งเผ็ดที่สุดใน เผ็ดที่สุดในโลกนะคะ มันฝรั่งอบกรอบเนาะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าจะเผ็ดยังไงเนาะ อืม อืม เผ็ด อ่ะลองชิม เผ็ดหรอ
ไม่จริง ถ้ากินเรื่อยๆ น่าจะเผ็ด
วันนี้เราสั่งนะคะทุกคนมียำเนาะ ยำรวมนะคะ ไก่ย่าง แล้วก็ส้มตำอะไรอย่างก็
ปูปลาร้า
ปูปลาร้าแล้วก็ปลาเผานะคะ น้ำตกแม่กลางนะคะทุกคน เดี๋ยวต้อมให้ดูเนาะตอนที่น้ำตก น้ำท่วมนะคะ น้ำฝนตกเยอะแล้วน้ำดูทุกคนต้นไม้นะคะ ต้นไม้มันหลุดลงมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ต้นไม้ใหญ่มากๆเลยนะ
เรามาเริ่มกินกันเลยนะคะ บีบมะนาวนะคะ พกมะนาวมาจากบ้านด้วยนะคะทุกคนนะคะ ดูแฟนจ้วงใหญ่เลยนะคะ ไก่นะคะ ไก่ โอ้ ต้องชิมยำแล้วนะคะทุกคน ไก่ไปหนึ่งน่องเจ้า จิ้มน้ำจิ้ม อร่อยสุดๆเลยนะคะ นี่ส้มตำค่ะทุกคน ส้มตำปูปลาร้าจ้วงเลยมือเลยนะคะ ตามด้วยไก่นะคะทุกคน ตามด้วยส้มตำปูปลาร้าอีกนะคะ แซ่บหลาย ขอข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวด้วยนะคะ แซ่บหลายเด้อทุกคน ลำขนาดไก่ค่ะ ไก่อีกน่องนึงจัดไปเลยนะคะทุกคน ดูแฟนกินใหญ่เลย ใครจะลู่ ใครจะลู่ กลัวใครลู่ฮะ เอา นะคะ ตามด้วยข้าวเหนียวอีก อ้าว กินน้ำชาไปหนึ่งนะคะทุกคน ส้มตำคือแซ่บหลายเด้อ กินไม่พูดไม่คุยกับใครเลยนะคะ แฟนเนาะ นะคะ โอ้โห ยำก็อร่อยทุกคน ยำก็อร่อย แซ่บหลาย แซ่บหลาย บรรยากาศก็ดีนะคะ อ้าว เริ่มคุยแล้ว น่าจะอิ่มแล้ว ปลาเผานะคะ ปลาเผาก็แซ่บเนาะ ชิมปลาเผาหน่อย อือหือ อร่อย ต่อด้วยยำนะคะทุกคน ยำรวมนะคะ แซ่บๆนะคะ อ้าว สวีทป้อนกันอีกค่ะ นะคะ ไก่นี่คืออร่อยมากๆ เนื้อนุ่มมากๆค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากนะคะ ตัวดูนาฬิกาเขาเพิ่นหน่อยอะ นาฬิกาเพิ่นยังเป็นหยัง ฮ่าฮ่าเพิ่นกินอยู่นี่ อ๋อ ดีแล้วนะคะ ไก่นี่นุ่มขนาดเลยเนาะตัวแม่น ไก่นี่เหมาะ เหมาะขนาดเลย อร่อยอร่อย แฟนบอกส้มตำก็แซ่บเวอร์ ตำส้มลำขนาดเลยตัวปลาเผาก็เหมาะ อ้าว ตำข้าวเหนียวอีกนะคะทุกคน ข้าวเหนียวอีก ข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวเยอะมากนะคะ น่ะ ข้าวเหนียวจกข้าวเหนียวนะคะ ยำกะลำนะตัว ลำเหมาะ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  ก็รู้ตัวกินได้ก็ กินเลยกินเลย กินเลยกินเลย <laughs> ก็จะอิ่มแล้วนะตัว เริ่มอิ่มละ หลังจากที่กินอิ่มแล้วก็ เริ่มง่วงนอนแล้วนะคะทุกคน แฟนบอกว่าตัวเปิ้นขอนอนก่อนเด้อนะคะทุกคน แล้วก็ต้องขอลาไปด้วยบรรยากาศนะคะ สงบร่มรื่นนะคะ บรรยากาศดีๆของน้ำตกแม่กลางนะคะ ในอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะคะทุกคน เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะ ต้อมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย